ดวลเดือดการต่อสู้ทางศิลปะการต่อสู้แบงปะทะกับโกเคสึใครกันแน่จะเป็นผู้ที่ชนะอย่างแท้จริง กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็มาพบกับ Anime Battle ในรายการ VS The Series เช่นเดิมนะครับคำขอที่ถูกเลือกวันนี้จาก YouTube เนี่ยน้องเขาขอมาว่าพี่ชายผมเนี่ยขอ Silverfang ปะทะกับโกเคสึหน่อยครับ เห็นบ่อยเหลือเกินนะสองคนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าใครมันจะชนะจริงๆนะพี่ชายเนี่ยลองทำให้ผมหน่อยได้ไหมโอเคครับก็ต้องจัดให้อยู่แล้วแหละก็ต้องขอบคุณคำขอเมื่อ 4 เดือนที่แล้วด้วยนะครับเรียกได้ว่านานเลยทีเดียวนะกว่าเราจะไปเห็นคอมเมนต์แล้วก็หยิบยกมาเป็นประเด็นได้นะฮะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการ vs ในครั้งนี้เนี่ยทั้ง 2 ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครจากเรื่องเรื่องเดียวกันนะครับเพราะงั้นสเกลพลังเนี่ยผมจะอิงตามเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยไม่มีการบิดเบือนใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะเริ่มต้นกันที่ด้าน feat เล็กๆน้อยๆของโกเคสึก่อนเลยนะครับโกเคสึเนี่ยโผล่มาแป๊บเดียวใช่ไหมล่ะครับในช่วงที่ไซตามะเนี่ยไปประลองนะครับหาเงินนั่นเองแต่จริงๆนะครับการประลองนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยืดเยื้อแต่อย่างใดนะครับหลังจากจบศึกไซตามะกับซุยริวแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยตัวของโกเคสึนะครับก็ได้ปรากฏตัวมาแล้วก็กระทืบผู้ที่ประลองเนี่ยในงานจนเกลี้ยงเลยนะครับเรียกได้ว่าหมอบแตกกระแตตุ๋ยกันเต็มเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นฮีโร่คลาสไหนก็ตามแต่เนี่ยโดนเฮียแกเนี่ยกระทืบเละหมดเลยนะฮะซึ่งซุยริวนะครับก็เข้าไปปะทะกับเฮียแกเล็กน้อยเรียกได้ว่าซุยริวเนี่ยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของโกเคสึเลยนะครับในการต่อสู้ครั้งนั้นคือเอาง่ายๆนะครับฝีมือเนี่ยค่อนข้างห่างชั้นเลยนะฮะและโกเคสึเนี่ยสามารถตบเจนอสนะครับได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวนะตามที่เจนอสบอกก็คือมันเผลอนะฮะแล้วเจนอสเนี่ยโดนการโจมตีของโกเคสึเนี่ยทีเดียวร่วงเลยนะซึ่งเจนอสเนี่ยก็เป็นฮีโร่คลาสอันดับที่14เลยนะครับเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะแต่ว่าเนี่ยโดนการโจมตีโกเคสึเพียงแค่ครั้งเดียวฮีโร่คลาสอันดับที่14เนี่ยถึงกับไปนอนแอ่งแมงเลยนะครับทุกคนคิดว่ายังไงซึ่งผมเนี่ยมองว่ามันไม่แปลกเลยนะครับเพราะว่าโกเคสึเนี่ยภัยพิบัติของเขาเนี่ยจัดอยู่ในระดับมังกรเลยนะครับย้ำเลยว่าระดับมังกรเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวแทบจะเป็นภัยพิบัติต่อมนุษยชาติเลยด้วยซ้ำนะฮีโร่คลาส S ลำดับ 10 ลงมาเนี่ยแทบจะไม่ใช่คู่มือของตัวของโกเคสึเลยนะครับทำไมมันถึงเก่งได้ขนาดนั้นหรอครับอย่างแรกเลยโกเคสึเนี่ยถูกระบุว่าเป็นผู้ที่ใช้ศิลปะการต่อสู้เนี่ยเรียกได้ว่าเชี่ยวชาญและสุดยอดมากๆเลยแหละครับอย่างที่2เลยโกเคสึเนี่ยได้กินเซลล์มนุษย์ประหลาดเข้าไปนะครับทำให้พลังและร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเหนือมนุษย์เนี่ยมหาศาลเลยแหละเพราะเหตุนี้นะครับจึงไม่แปลกที่เขาเนี่ยจะสามารถเอาชนะฮีโร่คลาส S ลำดับท้ายๆได้นะฮะแต่ถึงอย่างนั้นนะครับ feat ของเฮียโกเคสึเนี่ยเรียกได้ว่าสั้นมากๆเหมือนชีวิตตัวเองเลยนะครับก็คือเฮียไซตามะเนี่ยมาแล้วก็ซัดไปทีเดียวเลยนะครับซึ่งไซบอกเลยว่า
ไม่รู้เลยว่ามันแข็งแกร่งหรือเปล่านะเพราะว่าฉันเนี่ยต่อยมันแค่หมัดเดียวเอง
นั่นแหละครับ feat เฮียแกเนี่ยเลยมีแค่นี้นะฮะต่อมานะครับก็เป็น feat ความสามารถของ Silver Fang หรือว่าแบงนั่นเองหรือว่าบังก็ได้นะครับเรียกได้ทุกแบบเลยนะโดยแบงเนี่ย feat ที่มีความเก่งสูงสุดของเขานะครับก็คงจะเป็น feat ที่เขาเนี่ยเขาต่อสู้กับกาโลร่างมนุษย์ประหลาดนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเป็นร่างสุดท้ายในร่างมนุษย์ประหลาดของกาโลแล้วนะซึ่งแบงเนี่ยสามารถต่อกรกับกาโลได้นะครับแต่ก็แค่แป๊บเดียวนะแต่ก็ถือว่าศักยภาพทางด้านร่างกายของแบงเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับถึงแม้จะแก่แล้วนะครับอายุเยอะแล้วเนี่ยแต่ศักยภาพร่างกายเขาก็ยังเข้มข้นอยู่นั่นเองถึงแม้ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแบงจะเป็นฝ่ายแพ้ก็ตามแต่นะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ได้โชว์ฝีมือว่าเขาเนี่ยสามารถปะทะกับกาโลได้นะถึงแม้จะเป็นช่วงนักขณะหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็น feat ยืนยันแล้วว่าไอ้แบงเนี่ยมันแข็งแกร่งจริงๆนะความสามารถทั้งหมดที่ถูกระบุไว้นะครับของแบงเนี่ยมีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยพละกำลังร่างกายหรือศักยภาพทางด้านร่างกายของเขาเนี่ยเรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่ามนุษย์ทั่วไปเนี่ยหลายเท่าตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วความแข็งแกร่งความทนทานของร่างกายเรียกได้ว่ายกระดับสูงกว่ามนุษย์เนี่ยหลายเท่าตัวนะฮะส่วนทักษะวิชาการต่อสู้ของแบงนะครับก็จะเป็นเพลงหมัดสายน้ำทลายหินนะครับซึ่งเพลงหมัดสายน้ำทลายหินเนี่ยจะเด่นทางด้านการโจมตีป้องกันตั้งรับทั้งหมดเลยนะครับหรือตอบกลับหรือว่าตอบโต้ได้ด้วยนั่นเองนับได้ว่าเป็นศิลปะการป้องกันตัวและศิลปะการต่อสู้เนี่ยที่สมบูรณ์และ perfect มากที่สุดภายในเรื่องเลยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น feat และก็ความสามารถทั้งหมดของตัวแบงนั่นเองนะฮะเอาละครับต่อไปเนี่ยเราก็จะมาวางสเกลให้ตัวละครทั้ง2ตัวนี้ว่า2ตัวนี้เนี่ยจะได้อะไรไปบ้างนะครับอย่างแรกเลยทางกายภาพนะครับผมเนี่ยต้องมอบ strength กับ durability ให้ตัวของโกเคสึเลยละกันเหตุผลแรกนะครับที่ให้นะครับก็เพราะว่าตัวของโกเคสึเนี่ยได้กินเซลล์มนุษย์ประหลาดเข้าไปทำให้ร่างกายเนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็กำยำแล้วก็พละกำลังเนี่ยเหนือมนุษย์อนาเนี่ยหลายเท่าตัวนะครับเรียกได้ว่าสามารถซัดเจนอสเนี่ยให้ขาดครึ่งหรือว่าน็อกดาวน์ไปได้เลยนะครับเหตุผลที่2นะครับเพราะว่าตัวโกเคสึเนี่ยมีระดับภัยพิบัตินะครับที่เทียบเท่ากับตะขาบอาวุโสเลยนะครับซึ่งก็คือภัยพิบัติระดับมังกรนะซึ่งตะขาบอาวุโสเนี่ยซิลเวอร์แฟงนะครับไม่สามารถโซโล่ได้เลยนะครับภายในเรื่องตามที่เราเห็นนะในส่วน speed นะครับตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของซิลเวอร์แฟงหรือว่าแบงเลยแล้วกันนะครับในฐานะที่สามารถ react หรือว่าตามตัวของกาโร่เนี่ยได้ทันอยู่แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็น feat ที่โชว์ให้เราเนี่ยได้เห็นกันทั่วหน้าเลยนะครับซึ่งจะต่างจากโกเคสึที่เราไม่ได้เห็น feat ด้านความเร็วนะด้านความสามารถนะครับตรงนี้เนี่ยผมต้องมอบกับตัวของโกเคสึเลยนะครับเพราะอะไรนะครับอย่างแรกเลยโกเคสึเนี่ยมีความสามารถด้านศิลปะการต่อสู้อยู่แล้วนะครับครบถ้วนเลยเฮียแกเนี่ยเป็นถึงอดีตแชมเปี้ยนเลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยความสามารถยังมีเพิ่มมาอีกนะครับความสามารถในการฟื้นฟูความสามารถจากเซลล์มนุษย์ประหลาดที่ให้ความแข็งแกร่งแก่ร่างกายนะครับรวมทั้งศิลปะการป้องกันตัวหรือต่อสู้ทั้งหมดด้วยนั่นเองในส่วนการชำนาญการหรือว่าด้านทักษะโดยตรงเนี่ยหรือ skill โดยตรงนะครับตรงนี้เนี่ยผมต้องมอบกับตัวของซิลเวอร์แฟงหรือว่าปูแบงเลยนะครับเรียกได้ว่าเพลงหมัดสายน้ำทลายหินของเขาเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมากเลยนะครับเป็นถึงอาจารย์ของกาโลเลยนะฮะและต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเนี่ยได้ผ่านการขัดเกลาวิชาเพลงหมัดสายน้ำทลายหินเนี่ยมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะครับที่ทางปู่แบงเนี่ยจะได้ทางด้าน skill ไปนั่นเองนะเอาละครับทั้งหมดนี้ก็เป็นสเกลของทั้งสองตัวละครที่ได้ไปนะครับและเราเนี่ยมาสรุปกันเลยดีกว่าว่า ใครจะเป็นคนที่ชนะอย่างแท้จริงนะครับและแน่นอนว่าผู้ที่ชนะเนี่ยก็คือ Silver Fang หรือว่าปู่แบงนั่นเองทำไมจึงชนะนะครับอย่างแรกเลย Silver Fang เนี่ยมีความคล่องตัวหรือว่าศิลปะการต่อสู้ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าชำนาญการมากๆเลยนะครับและคล่องแคล่วในการต่อสู้เป็นอย่างมากเลยนะซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้ feat ของกาโร่ในการอ้างอิงนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถ react speed ของกาโร่ได้ทันนะครับแล้วก็มองตามทันด้วยทั้งสามารถตอบโต้ได้ทันอีกด้วยนะฮะในส่วนหนึ่งนะครับเราก็ต้องมองแยกอีกแบบว่าเพลงหมัดสายน้ำทลายหินเนี่ยมันมีครบทุกวงจรเลยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการป้องกันการตั้งรับต่างๆนะครับเรียกได้ว่าครบถ้วนทุกรูปแบบเลยรวมทั้งการ reflect กลับไปด้วยนะครับซึ่งเราจะเห็นว่ากาโร่เนี่ยมันใช้เพลงหมัดสายน้ำทลายหินแล้วมันสามารถตอบโต้หรือว่าตอบกลับคู่ต่อสู้ที่ขณะโจมตีได้แน่นอนนะครับว่ามันได้โชว์ให้เห็นตั้งหลายอย่างแล้วนะครับว่าเพลงหมัดสายน้ำทลายหินนี้เนี่ยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมากๆครบแบบทุกวงจรเลยนะเพราะงั้นนะครับสรุปรวมอีกทีก็คือตัวของแบงเนี่ยใช้ความเร็วในการหลบหลีกหรือว่าความเร็วในการตอบโต้ตัวของโกเคสึแล้วก็เพลงหมัดสายน้ำทลายหินสแปมไปเรื่อยๆนะครับซึ่งจะทำให้ตัวของโกเคสึเนี่ยไม่สามารถต้านทานได้แล้วก็พ่ายแพ้ไปนั่นเองนะแต่ถามว่าแบงเนี่ยชนะแบบชิลไหมชนะโกเคสึแบบสบายหรือเปล่าแบบสามารถน็อกภายในกระบวนท่าเดียวหรือเปล่าคำตอบคือไม่นะครับและน่าจะลากเลือดกันทั้งคู่นะกว่าจะเอาชนะได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าหืดขึ้นคอเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าบาดเจ็บสาหัสกันเลยแหละและนี่เนี่ยก็เป็นบทสรุปที่คิดว่าน่าจะลงตัวที่สุดแล้วนะครับซึ่งอ้างอิงจาก feat ทั้งหมดภายในเรื่อง One Punch Man แล้วนะครับถ้าหากน้องๆคนใดเนี่ยยังมีข้อสงสัยตรงไหนหรือว่าอยากถามตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยซึ่งพี่เนี่ยจะไปตอบอย่างแน่นอนนะครับและท้ายคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย